ครับนั่นก็คือคำชี้แจงกับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะครับก็พอจะรู้พอจะเข้าใจแล้วนะครับว่ารัฐบาลยกระดับความเข้มข้นขึ้นมาแล้วนะครับและจากนี้เป็นต้นไปจะต้องมีการชี้แจงแถลงข่าวทุกวันที่ทำเนียบรัฐบาลอดีตเคยทำอย่างไรนะครับคราวนี้ต้องทำกลับเหมือนเดิมและก็เข้มขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับเพราะว่ารอบ2เราต้องยอมรับว่ามันหนักกว่ารอบแรกนะครับดูจากตัวเลขจำนวนผู้ติดเชื้อที่เกิดขึ้นในแต่ละวันครับคุณผู้ชมครับ ตลอดช่วง 2-3 วันมานี้นะครับปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการปิดล็อกพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร เพื่อกำกับควบคุมคนต่างด้าวให้อยู่เฉพาะในพื้นที่ที่ทางการกำหนด ว่าพวกเขาอย่าออกมานะให้อยู่ในพื้นที่แล้วเราจะตรวจคัดกรองใครป่วยใครไม่ป่วย ในระหว่างนี้ก็ขอให้อยู่ในที่พักนะครับของคนแรงงานต่างด้าว เราจะส่งรถเข้าไปตรวจ นะครับแล้วก็ป่วยพบก็ไปรักษาพยาบาลให้รักษาฟรีดูแลให้ทุกอย่างนะครับนี่คือมาตรการของรัฐเรื่องอาหารการกินไปทำงานไม่ได้เราก็ส่งข้าวส่งของส่งข้าวส่งน้ำนะครับให้กับพี่น้องแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ ซึ่งทางจังหวัดสมุทรสาครก็มีการ รวบรวมกันทั้งบริจาคทั้งจัดหานะครับเหล่ากาชาด ก็ช่วยกันบรรจุถุง ข้าวของไปบริจาคให้กับแรงงานต่างด้าว อย่างมีน้ำใจทีเดียว นะครับแต่ด้านหนึ่งเราต้องยอมรับนะครับว่ามันมีซุ้มเสียงผ่านโลกออนไลน์ครับเนี่ยคนที่มีน้ำใจเขาไปช่วยกันเนี่ยเขาก็ไม่ได้กลัวโควิดนะ ในขณะที่หลายคนกลัวว่าไปสมุทรสาครแล้วจะติดโควิดหรือคนจากสมุทรสาครออกไปในจังหวัดไหนแล้วจะพาโควิดออกไปเนี่ยนะ ยังไม่ต้องกลัวขนาดนั้น คนอยู่ในพื้นที่เขาก็ป้องกันออกนอกพื้นที่เขาก็ต้องป้องกัน นะครับก็ขอให้สบายใจได้ในระดับหนึ่งนะครับไม่ต้องข้อรังเกียจนะครับ ทีนี้เรื่องของคนต่างด้าวเนี่ยตอนนี้เขารู้สึก ในโลกออนไลน์เราเห็นว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์มีการตำหนิติติงนะครับว่า ต่างด้าวนำโควิดเข้าประเทศ ยิ่งผลการตรวจ นะครับสายพันธุกรรมของโควิดก็คือมาจากอินเดียอินเดียเข้าพม่าแล้วก็มาไทยถามว่ามันมาได้อย่างไร มันก็คือตัวเดียวกับที่ระบาดที่ท่าขี้เหล็กที่คนไทยเอาเข้ามาที่จังหวัดทางภาคเหนือเชียงใหม่เชียงราย เพราะฉะนั้นการตั้งข้อรังเกียจกับ แรงงานต่างด้าวในช่วงนี้คุณหมอทวีสินก็ได้ขอร้องนะครับว่าอย่าไปรังเกียจเขาเขาก็คนเราก็คนจะช่วยกันได้เราต้องช่วยกันนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดดูแลปฏิบัตินะครับว่าเป็นคนด้วยกัน